อันนี้พี่ต้องเจิมเหรอเนี่ย
เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้พี่เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้พี่เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้
เก่งใจพี่เก่งใจ
พี่ลูกพี่ที่ผม
อ๋อโอเคครับน้องเดี๋ยวพี่ลุกแป๊บนึงนะครับพี่ขอโทษครับก็ผมโดนเด็กไล่ที่แล้วผมมันเก่าแล้วทุกคนเริ่มแก่ก็ประมาณนี้
ขอให้ไปถึงฝั่งฝันนะครับ
ครับผมผมครับ
เมื่อกี้เจอหน้าพี่แฟนนี่ตื่นเต้นไหม
ไม่ครับ
โอ้ยจ้า
อาทิตย์หน้าเองพลาดแล้วใส่ชุดนักศึกษามารอบหน้า เองพลาดแล้วพี่อะเจอ
นี่มันทางของพี่ชัด
ไหนจอยน้องอะมาเจิมจอยแบบดาวซันโวนะคาริเบตจอยมั่วเลยตอนแข่งเดี๋ยวมั่ว อันนี้พี่ต้องเจิมเหรอเนี่ย
เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้พี่เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้
เอ้าพี่ดาวซันโวน้อง เจิมได้
สูงสุดที่ยิงไกลเราสูงสุด
ไม่มีพี่ไม่ยิงไกลพี่ในกรอบ
เก่งใจพี่เก่งใจเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้พี่เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้
เก่งใจพี่เก่งใจครับฝั่งนี้ครับเราอยู่กับโรงเรียน
พิทยาประชาครับ
พจน์พิจารณาประหยัด
พิจารณา
<laughs> พิจารณาปัญญา
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาดอ๋อได้
เอ้ยช่างมาเถอะน้องเอาว่าเองไม้หนึ่งเลยเหรอมั่นใจมั่นใจเว้ยไหนจอยเองเนี่ยเดี๋ยวพี่เจิมให้นะเดี๋ยวพี่ยิง power shot ดูก่อนพี่เดาปุ่มเองเลยนะอันนี้ยิงปุ่ม O เว้ย power shot ไม่ติดอ่ะเนี่ยก็ถูกไหมเอาให้น้องตั้งใจเล่นเนอะขอให้ชนะเลยวันนี้ครับเจิมจอยให้น้องๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามดูนะครับในตอนเวลา5โมงเย็นนะครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะครับเจอกันครับบ๊ายบายครับครับวันนี้พบกับผมครับนักเรียนม.6 รุ่นพี่ไงเดี๋ยวไปสัมภาษณ์รุ่นน้องนานนี่ดีกว่ามันอยู่ม.4 อะไรเงี้ยลองแบบโชว์ความเก่าให้เด็กมันหน่อยแบบเอ้ยน้องเองมานี่ดิเป็นไงวันนี้ความรู้สึกเป็นไง
ตื่นเต้นครับ
มึงตอบให้มันยาวๆดีมึง
ไม่รู้ตอบอะไรอะ
เป็นศิษย์อันนี้ศิษย์เอกศิษย์รุ่นเก่าทีดีคีนะครับอันนี้ศิษย์ใหม่รู้สึกไงบ้าง
ดี
ไม่ต้องสัมภาษณ์มันหรอก <laughs> ไปไม่สนุกแล้วทุกคนวันนี้กับการมาของผมนะไปพบกันในแข่งดีกว่าไปแล้ว